สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนั่นเองค่ะ จะพาทุกคนมาชมหนึ่งความสำเร็จของโครงการออมสินสกรสร้างงานให้เป็นเงิน ที่ทางธนาคารออมสินร่วมกับกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เข้ามาพัฒนาสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนนั่นเองค่ะ วันนี้อยู่ที่ร้านมัดย้อมพร้อมรักกับพี่กุ้งค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะ
ให้พี่กุ้งแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
รัตนวรรณจักรประยงนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชัน แล้วก็เป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับกลุ่มมัดย้อมพร้อมรักค่ะ
ค่ะพี่กุ้งคะต้องบอกเลยว่าผ้ามัดย้อมของเราเนี่ยมีความสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนที่อื่นเลย
ค่ะ
ความแตกต่างของผ้ามัดย้อมของเราอยู่ตรงไหนคะพี่กุ้ง
อยู่ตรงที่ว่าเป็นสูตรน้ำยา Mordant ที่เราจะเอามาทำผ้าเนี่ยคะเป็นสูตรที่เราคิดค้นขึ้นเองด้วย แล้วก็ใช้วัสดุตามธรรมชาตินะคะ ที่เราปลูกขึ้นเองในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาผลิตเป็นสินค้า
ค่ะและตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรามีอะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ในในร้านตอนนี้จะมีเป็นเสื้อยืดนะคะ เป็นผ้าพันคอ แล้วก็เป็นผ้าห่มที่เขาสำหรับผูกเดินชายทะเลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เรากำลังแปรรูปเป็นเรื่องกระเป๋านะคะ รองเท้านะคะ
เรียกได้ว่ามีผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายเลย
ใช่
แล้วถ้าคนที่ดูอยู่อะค่ะสนใจอยากจะซื้อสินค้าของเราตอนนี้เราจัดจำหน่ายผ่านทางช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางการแน่นอนเลยก็คือที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะคะ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมีอองค์กรต่างๆที่มารับเชิญไปจัดบูธต่างๆนะคะ แต่ถ้าสมมติใครสนใจในสินค้าอยากจะให้รับเชิญไปเป็นวิทยากรหรือว่าจะมาเรียนรู้กับเราก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด เก้า สี่ ห้า ค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วทราบมาว่าจุดเริ่มต้นของการทำผ้ามัดย้อมของร้านผ้ามัดย้อมพร้อมรักของเราเนี่ยเกิดจากโครงการออมสินสกรสร้างงานให้เป็นเงินช่วยเล่าถึงโครงการนี้ให้ฟังคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินนะคะที่เข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะ โครงการสกรกับธนาคารออมสินที่สร้างงานให้เป็นเงินเนี่ยนะคะ ได้เข้ามาให้การให้เราคือได้พัฒนางานของเราได้มากมากขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมของเรานั่นเองค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งมากๆนะคะที่มาแชร์เรื่องราวดีๆกับเราในวันนี้นั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน